ครั้งหนึ่งในอดีตกาลมีชายหนุ่มคนหนึ่งเลี้ยงแพะมานานหลายปี ต่อมาเขารู้สึกเบื่อหน่ายจึงตัดสินใจเลิกเลี้ยงแพะ และคิดนำแพะทั้งหมดไปขายที่โรงฆ่าสัตว์ ขณะที่ชายหนุ่มกำลังต้อนฝูงแพะไปยังโรงฆ่าสัตว์ มีพ่อและแม่แพะแอบหนีออกมาจากฝูง ในขณะที่เจ้าของเผลอ ทั้งสองก็วิ่งจนสุดชีวิตเข้าไปในป่าลึก และพบต้นไม้ต้นหนึ่งใกล้เนินเขา ใต้โคนต้นไม้มีโพรงลึกเข้าไปในดิน ใช้กำบังตนเองได้ พ่อแพะและแม่แพะจึงเข้าไปหลบอยู่ในนั้น ทั้งสองอาศัยอยู่ในโพรงอย่างมีความสุข จนต่อมาก็มีลูกแพะเล็กๆน่ารัก3ตัว ลูกแพะร้องเสียงกระจองงอแงเต็มไปหมด แบ๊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 วันหนึ่ง ในขณะที่พ่อแพะและแม่แพะกำลังนอนอยู่กับลูกๆ ทันใดนั้นมีเสือโคร่งหิวโซตัวหนึ่งเดินผ่านมา ได้ยินเสียงลูกแพะร้อง แบ๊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 จึงย่องเข้าไปเพื่อที่จะจับแพะกินเป็นอาหาร พ่อแพะและแม่แพะได้กลิ่นเสือก็ตกใจมาก จึงคิดอุบาย ไม่ใช่อันนี้ก่อน แม่แพะจึงร้องว่า แบ๊แบ๊แบ๊แย่แล้ว ทำยังไงดี พวกเราต้องตายกันหมดแน่ๆเลย พ่อแพะจึงตั้งสติและคิดอุบายขึ้นมา เมื่อคิดได้ จึงดัดเสียงห้าวน่ากลัวและตะโกนออกมาจากโพรงว่า เจ้าลูกจอมยุ่ง กวนอยู่เรื่อย ให้กินเท่าไรเท่าไรก็ไม่พอ ร้องกินโน่นกินนี่ เมื่อเช้าก็กินเสือเข้าไป1ตัว กินวัวเข้าไป2ตัว เมื่อตอนเที่ยงก็กินหมูป่าไปอีก3ตัว เฮ้ย ยังไม่อิ่มอีกหรือ ยุ่งจริงๆ พอเสือได้ยินดังนั้นก็ตื่นตกใจ คิดว่าคงไม่ใช่แพะอย่างที่คิด มันคงเป็นสัตว์ประหลาดอย่างแน่นอน เพราะมันกินสัตว์เข้าไปมากมายขนาดนั้น เจ้าเสือคิดเช่นนั้นก็กลัวจนตัวสั่น ยืนแก้ๆกังๆอยู่หน้าโพรงต้นไม้ พอแพะได้ทีก็ตะโกนเสียงดังกว่าเดิมอีกว่า ลูกหยุดร้องสักทีเถอะนะ ประเดี๋ยวพ่อเนี่ยจะออกไปจับเสือมาให้กิน รอพ่ออยู่ที่นี่ล่ะ เดี๋ยวพ่อจะรีบกลับมา เสือได้ยินก็ยิ่งกลัวมากขึ้น จึงรีบกระโจนหนีไปทันที ขณะนั้นมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งกำลังออกหาอาหาร บังเอิญมาพบเสือเข้าจึงถามขึ้นว่า เฮ้ย ท่านเสือผู้ยิ่งใหญ่ วิ่งหน้าตาตื่นหนีใครมาล่ะเนี่ย เสือตอบว่า โอ้ย ข้าน่ะเกือบไม่รอดเสียแล้ว สัตว์ประหลาดในโพรงไม้น่ะจะจับข้ากินเป็นอาหารน่ะสิ สุนัขจิ้งจอกฟังเรื่องราวทั้งหมดก็หัวเราะดังลั่น ไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่ไหนหรอก สงสัยนะท่านจะโดนเจ้าแพะหลอกเข้าแล้วล่ะเจ้าเสือเอ้ย เสือไม่ยอมเชื่อสุนัขจิ้งจอก และยืนยันว่าสิ่งที่ตนได้ยินต้องเป็นสัตว์ประหลาดดุร้ายน่ากลัวที่สุดอย่างแน่นอน ทั้งสองยืนเถียงกันอยู่นาน สุนัขจิ้งจอกจึงพูดขึ้นว่า เอ้ย ถ้าอย่างนั้นเราไปพิสูจน์ด้วยกันเลยจะดีกว่า เสือนึกกลัวไม่กล้าที่จะกลับไปโพรงต้นไม้อีก แต่ถ้าไม่กล้าไป ก็กลัวสุนัขจิ้งจอกจะดูถูกว่าเป็นเสือขี้ขลาด จึงกล่าวว่า เออข้าพเจ้าไปก็ได้ แต่เจ้าน่ะต้องเข้าไปดูคนเดียวนะ สุนัขจิ้งจอกรู้ทันก็พูดขึ้นว่า ไม่ได้หรอก ถ้าข้าไปดูคนเดียวนะและก็รู้ว่าเป็นแพะ พอกลับมาบอกท่าน ท่านก็คงไม่เชื่อข้าอยู่ดีนั่นแหละ เสือต่อว่าสุนัขจิ้งจอกว่า เจ้าจะคิดหลอกให้ข้าไปตายคนเดียวนะสิ ข้ารู้ทันนะ สุนัขจิ้งจอกจึงเสนอว่า ถ้าอย่างนั้นเราเอาหางผูกกันไว้ก็ได้ หากเกิดอะไรขึ้นจะได้ไม่ทิ้งกันดีไหมล่ะท่าน เสือเห็นว่าเป็นความคิดที่ดีจึงตอบตกลง วันต่อมาสุนัขจิ้งจอกและเสือจึงเอาหางติดกันไว้จนแน่นผูกติดกัน จากนั้นก็เดินทางไปที่โพรงต้นไม้ใหญ่ พอไปถึงเสือก็ชี้บอกว่า นั่นไงนั่นไง สัตว์ประหลาดอยู่ในโพรงต้นไม้นั่นแหละ โอ้ยน่ากลัว พ่อแพะแอบเห็นเสือกับสุนัขจิ้งจอก จึงตั้งสติใช้ปัญญาคิดอุบาย แล้วทำเสียงห้าวตะโกนออกไปจากโพรงเช่นเดิมว่า เจ้าสุนัขจิ้งจอกนี่แย่จริงๆ ข้าให้ไปหลอกจับเสือมาให้ข้ากินตั้งแต่เช้าแล้ว จนป่านนี้นะยังไม่มาเลย มัวแต่ไปทะเลถลายอยู่ไหนกันนะ เฮ้ย ข้าหิวจะตายอยู่แล้ว เมื่อเสือได้ยินเข้าก็เข้าใจว่าถูกสุนัขจิ้งจอกหลอกมาให้สัตว์ประหลาดกินจริงๆ ก็ตกใจกลัว รีบกระโจนหนีจนลืมไปว่า หางของตนมัดติดอยู่กับเสือ มัดอยู่ติดกับหางของสุนัขจิ้งจอก ส่วนสุนัขจิ้งจอกก็อยากจะเข้าไปดูให้รู้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดจริงหรือไม่ ทั้งสองยื้อยุดฉุดกระชาก ดึงกันจนพากันล้มกลิ้ง กลิ้งตกลงไปในแม่น้ำสองตัวก็ตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเรามีสติก็จะมีปัญญาเกิดขึ้น ปัญหาหนักหนาสักเท่าไหร่ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยไหวพริบและสติปัญญา ดังคำโบราณที่ว่า สติมาปัญญาเกิด ขอบคุณค่ะ